แม่สงค่ะแม่สงปีพี่น้องๆโอ้ก็โอ้เซ็ปผักปันแห้งค้าใสาห่หม้อหอมกุกก็กุก้นค่ะเมื่อไนเดอออนปีพี่น้องน้องเข้าคามาเลเพินเกี่ยวกับร้องโดนหมอกจามคั้ไในคาออในวันเมื่อไนเดอออนปีน้องเข้าคะมาต้วยล้องหลักไล่หนคาทบผันโดนหมอกจามค้ำอันโดนใหญ่เลเซเปิลสุด ในเมืองคมตุม้มดินในเมืองใต้ไหนคะ่ะเมื่อวันที่าเอเหลื่นทวนซีปีสองเห่งเ้าเลืน่นซีเอสใหม่หาคำปีไต้ซอยห,หนึ่งป่าสิบสีน่นีนันห้องการฝ่ายทิ้งซิมป่าไม่เมืองใต้ออกขาวไหววา่าทบพันตวนหมอกจามคำตั้งกวางลำตนมีเ้าเจ็ดทัดแปดนิว้วตั้งสูงหมอกหนึ่งปาหาสิบทัดอันตนใหญ่เลือดเสีเปลในเมืองคมตุม๋มดินในว่างเฮิรนลุไปหยา อยู่วานน้องผาเอ่งอุงซีเจเว้งหนองเขียวจึงได้ปศขอ,องวานใน่ะตวนหมอจมำค่าไนเป็นตัวสูงเมี้ยวหนึ่งเสตั้งสุกนำเลอเปิ่แนเดจังมีหมอกหนึ่งปากโคิบทัดมีหมอกเซลไอหอมหมอกจำค่าซ้ำเต็กใกล้กีพองข้าวฝรนเลินจูนถึงเลิน September, เซตเทมเบอร์เลินทนที่หกต่อถึงเลินทนที่เกาโกปีปีหนค่ะ เมือ่อกูปอกอัญยามพันต้นใหญ่เลอเสเปลือในเมืองคมต๋มนันตั้งกวางลำต้นติมิสิบหกท่าเจอนันกล้วยแลกัปาน,น้ำเต็ใกก้หันนำเลอเปลือในเมืองขางเตืองปาเกือเตืองมะโกยเตืองเวงเหลือมันตะเลเตืองแจแกงเตืองตากรงแหล่เตื้องตายินตาหยินเจอในกล้วยเตีอัมปอกแก้หันในเมืองใต้ในอ,อกอลัยมาทบหันต้นหมอกจามคำ้ำต้นใหญ่เลอเเียเปลือในเมืองคมต๋มจึงไหนใน เป็นลงหลีอ้มไว้อยู่ดเดลยวาเป็นขีอ่อนเปริรกกลนในปื้นตีอ่อนกันทิ้งซิมมาปานสึบปานแลไเลว่าเป็นโคกของกึกเปืนอันนึงอยู่วาไหนนอกเลินนั่นก็อนังเหตุนหมอกจามคำ้ำป้อดีอํมถุงยาเต็บนั่นฝ่ายป่าไม่เมืองใต้เตโฮเมื่อกันตัางกลนในปื้นตีเสสึบทิ้งซิมกว่าอยู่ไหนคาะออข้อมูลอันใดสืบข่าวได้พี่ทอมออกไวค้ค่ะ พ,ออพี่น้องคะในวันเมือนในขนอก่อนปดพี่น้องๆเฮาคะมาเลียเพียนด้วยขนอเกี่ยวกับเลยลองหลี่อัมลงล้างอันเกิดขึ้นที่ในเมืองใต้เนะะนะี่ยค่ะในกอเเลวายุมยามาพี่น้องคามังกอในกอเตอออนกันจมๆคานออันมีต้นหมอกจามคำอันต้นใหญ่เลเซเปิลในเมือง่มต้มสมมไว้ยอยู่ดีในเมืองใต้เนี่ยคณะ ป้าวันลาดเลยลองว่าหมอกจามค่ำเหน่จึงเข้าคาเกแก๊กๆเลยยินซือค่ะเนาะพี่น้องคำมังกอกเตออ่ยามไรหันโตนมันเสบปอกเหน่ค่ะนะส่วนตัวข้าใส่หมอหอมกอเป้าวามาต้วยเหน่ค่ะนะคาเข้าอ่ำม,มันใจว่าจ่องมันตีเป็นอันเดียวกันตั้งตีในเมืองไทยในปันต่ฮ้องว่าจำปีเหน่ค่ะนะเอาค่ะ หมอกจําปีแหนเขาพยามถามมันเป็นโพเทอโปเกตเนีย่ยได้เท่าไหร่ก็เยาะค่ะเนาะเขาก็่านว่าเป็นหมอกจําค่ําหนคขาได้ห้องหมอกจํำข้ามือไหนวะนะ <c oughs> กล่าวว่าตัวอ,อันที่เขาหันไปก่อมันก็จะเป็นตัวอยู่ก็หนัดตัวมันเหล็กนั่นค่ะนั่นเนาะโอเคก็คนั้นแหละ อันนี้ซัมทบผ่านต้นหมอกจำค้ำอันเยลเซเปิลในเมืองคมต้มในขนอกก็ติดแล้วเป็นรองหลีกอวาไลในคณะ,ะอ้อค่ะสังว่าผู้ใหญ่ก้็ลงห้องค่ะผู้หันห้องค่ะหับถมอยู่สิใครปันดาหันถึงเพิ่มเทียมเกี่ยวกับไปลองในเนจึงเตรียมไว้ดีในคอมเมนต์ห้องคันได้เลยอยู่ค่ะยิ้มจม,มยืนนำค่าออย้อนในพี่น้องค่ะจอยเต็กลาคเต็กเชสสบเปิลเพย์ปันเอ็นปันแห้งห้องคันและจอยสับสับใครปันแห้งค้าใส่หมอมหอมใส่กําค่ะยิ้มจมยืนนำค่าไม่ส่งค่ะ